สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวบะหมี่เผ็ดญี่ปุ่นกันเลยนะครับ วันนี้ใครที่บอกว่าเผ็ดกันนักหนา เราจะมากินโชว์กันเลยครับ ก็ขอไปลองทำก่อนเลยครับ
มีแขกรับเชิญอยู่คนหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อบิ๊กนะครับ ผมจะมากินมาม่าเกาหลี
ก็รอแป๊บนึงนะครับ
ที่บอกที่เผ็ดไม่เผ็ดเลยนะครับ
นี่นะครับ สีของมาม่าเกาหลีครับ
นี่ กลิ่นเย้ายวนใจ
นี่นะครับ
เส้นหนึบหนับ
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวช่างกล้องจะกินด้วยครับ
ช่างกล้องก็จะต้องกินด้วยนะ
ขอเป็นแนวนอนแล้วกันครับ
เหนียวหนึบอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งกินครับ อย่าพึ่งใจร้อนไป
ครับตั้งกล้องมาเลยครับ นี่ครับ
มาแล้วครับ
ดูเลยครับ
เรามันจะมากินกันเลยครับ
เฮ้ยเล็กหน่อยดิขอนั่งกลางได้ไหม อีกนิดนึง มีโต๊ะอยู่ขยับไปอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง กินไว้เรื่อยๆห้ามพักเดี๋ยวมันเผ็ด รสชาติไงครับ
เผ็ดมาก
รสชาติแบบไหนครับพูด
เผ็ดมากเลยครับ
อธิบายกับกล้องครับ
เผ็ดเผ็ด
ยังเลย
คำแรกไปเผ็ดมาก
เดี๋ยวก่อนผมขอลองนะครับเผ็ดนักเผ็ดหนาจริงหรือเปล่า
จริงครับ เผ็ดจริงไหมครับ
อร่อย
ก่อนครับขอบน้ำก่อนครับ
กินต่อได้อร่อย
ร้อนอย่างแรงเผ็ดอย่างแรงครับ
อร่อย ใครบอกว่าเผ็ด
เค็มปีด้วย และของแห้งครับ
ใครบอกว่าเผ็ดอร่อย
ผมคอแห้งครับ
ใส่พริกหมดซองก็ได้อร่อย อร่อยกว่าไรเอาเลย ไม่ต้องใช้
ร้อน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 ไม่ใช่อะไรครับร้อน นี่ครับนี่ครับ
ใครบอกว่าเผ็ด อร่อย น้ำมา
ฮอต
ฮอตดิโท
โอ้ย โซฮอต โอ้ย
ไม่เป็นไรครับ
ค่อยยังชั่วครับ
แล้วก็ซอสมึงกินหมดแล้ว แล้วก็เอาจานออก โอ้ยเผ็ดเค็มด้วย
อะไรอีก
รสเดียวเลย
นะครับ ดูนะครับ ผมจะเอาให้หมดเลย
ภาพโซโล่นะครับ
เผ็ดนักเผ็ดหนาก็เผ็ดจริงๆแหละ
ก็เป็นจริงแหละแต่เราก็ทนได้นะครับ
เร็วๆเดี๋ยวจะถึงคิวแล้วนะ
เราตอบก่อน เราตอบก่อน เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เราจะมาถึงช็อตเด็ดแล้วนะครับ กินไปเรื่อยๆเลยครับ
เราไปเก็บ
กินอย่าหยุดครับ stop ก่อน stop ก่อน
เราไปเก็บเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บแป๊บนึงครับ
ขออนุญาตอาจารย์
กินเมื่อกี้ครับที่กินมาม่าโคตรเผ็ดครับ ทำไงดี โอ้ยฮอตร้อนครับ
กระโดดน้ำให้คลายร้อนไปเร็ว
ไปไปโดดน้ำโดดน้ำ
โอ้ยร้อนร้อน
เผ็ดเผ็ด เร็วเร็วเร็ว ไปแล้วครับ ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดอย่างเงี้ย ไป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  ครับ โอ้ โอ้
อุ่นใจ
โอ้โหน้ำมันก็เย็นอยู่
น้ำยังสบาย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ยพอเบาเผ็ดได้แล้วครับ โอ้ย
เผ็ดจริงๆจิ๊ดจ๊าดระหว่างใจครับ
เผ็ดจริงๆนะครับแล้วเราก็จะมารีวิวการดำน้ำให้นานนะครับ
พอแล้วมั้ง
สูดหายใจให้หมดเลยครับ
โอ้เปลือง สำหรับวันนี้ก็ขอลาไป
ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย พูดทำ